ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ และต้องการแว่นที่สามารถใส่มองไกลได้ มองใกล้ได้ ออกแดดนะครับ เป็นกันแดดในตัวแบบนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ แว่นรุ่นนี้มาพร้อมกับคลิปออนกันแดดให้มาถึง ห้า สีจุใจเลยนะครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงหกกันเลยทีเดียวครับ เป็นเลนส์สองชั้นแบบมีรอยต่อเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเอง มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ครับ คลิปออนสีแรกนะครับ ผมจะเป็นในส่วนของสีเทาดำตัวนี้พิเศษเลย เพราะว่าเป็นเลนส์โพลาไรส์นะครับผมการใส่ก็ง่ายนะครับ ผมเนี่ยนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ แล้วก็มีแถบแม่เหล็กติดอยู่สองด้าน กระชับมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเลนส์โพลาไรส์เหมาะมากเลยสำหรับกีฬาในส่วนของกลางแจ้งนะครับ ขับรถแดดแรงหรือว่ากีฬาตกปลานะครับ เพราะมันจะเห็นปลาบนผิวน้ำได้ดีเยี่ยมเลยครับ สีที่สองนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Coffee Brown นะครับ ตัวนี้จะให้ความเย็นตาสบายตาสำหรับผู้สวมใส่ใส่ได้ในในร่มก็ใส่ได้นะครับสำหรับสี Coffee Brown น้ำตาลตัวนี้ครับ สี Night Vision นะครับ ใส่ขับรถได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนใส่ขับรถกลางคืนจะยอดเยี่ยมกว่านะครับ เพราะว่าจะช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการมองดีเยี่ยมนะครับ ผมเย็นตาสบายตาแล้วก็ลด แสงไฟที่จ้าสวนทางมาในการขับรถในเวลากลางคืนครับ สีประหลอดสี น้ำทะเลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน blue sky นะครับ ออกแนวประหลอดประหลอดเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสีประหลอดนี้นะครับ สีประหลอดเงินมิลเลนเนียมนะครับโอ้โหตัวนี้มิลเลนเนียมเท่มากๆเลยนะครับ ใส่เที่ยวนะครับ ใส่ขับรถได้นะครับ ผมยอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมห้ามพลาดเลยซื้อหนึ่งได้ถึงหกเลยได้ทั้งเลนส์ออโต้สองชั้นนะครับ ผมแล้วก็คลิปออนกันแดดอีกห้าสีนะครับ ผมห้ามพลาดเลยลูกค้าสนใจแว่นรุ่นนี้นะ กดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าหรือพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมดูเช็คดูราคาโปรโมชั่นตรงตะกร้าสีเหลือง กดจิ้มตรงตะกร้าสีเหลือง จะเห็นราคาและโปรโมชั่นนะครับ ผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านบริการนะครับ ตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับรอรับได้เลยครับ ใครที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ และต้องการแว่นที่สามารถใส่มองไกลได้ มองใกล้ได้ ออกแดดนะครับ เป็นกันแดดในตัวแบบนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ แว่นรุ่นนี้มาพร้อมกับคลิปออนกันแดดให้มาถึงห้าสีจุใจเลยนะครับ ซื้อหนึ่งได้ถึงหกกันเลยทีเดียวครับ เป็นเลนส์สองชั้นแบบมีรอยต่อเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเอง มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กไม่ชัดลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้ครับ คลิปออนสีแรกนะครับ ผมจะเป็นในส่วนของสีเทาดำตัวนี้พิเศษเลย เพราะว่าเป็นเลนส์โพลาไรส์นะครับ ผมการใส่ก็ง่ายนะครับ ผมเนี่ยนะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับ แล้วก็มีแถบแม่เหล็กติดอยู่สองด้าน กระชับมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเลนส์โพลาไรส์เหมาะมากเลยสำหรับกีฬาในส่วนของกลางแจ้งนะครับ ขับรถแดดแรงหรือว่ากีฬาตกปลานะครับ เพราะมันจะเห็นปลาบนผิวน้ำได้ดีเยี่ยมเลยครับ สีที่สองนะครับผมจะเป็นในส่วนของ Coffee Brown นะครับ ตัวนี้จะให้ความเย็นตาสบายตาสำหรับผู้สวมใส่ใส่ได้ในในร่มก็ใส่ได้นะครับสำหรับสี Coffee Brown น้ำตาลตัวนี้ครับ สี Night Vision นะครับใส่ขับรถได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนใส่ขับรถกลางคืนจะยอดเยี่ยมกว่านะครับ เพราะว่าจะช่วยทำให้ทัศนวิสัยในการมองดีเยี่ยมนะครับ ผมเย็นตาสบายตาแล้วก็ลด แสงไฟที่จ้าสวนทางมาในการขับรถในเวลากลางคืนครับ สีประหลอดสี น้ำทะเลนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน blue sky นะครับ ออกแนวประหลอดประหลอดเท่ๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับสีประหลอดนี้นะครับ สีประหลอดเงินมิลเลนเนียมนะครับโอ้โหตัวนี้มิลเลนเนียมเท่มากๆเลยนะครับ ใส่เที่ยวนะครับ ใส่ขับรถได้นะครับ ผมยอดเยี่ยมเลยนะครับ ผมห้ามพลาดเลยซื้อหนึ่งได้ถึงหกเลยได้ทั้งเลนส์ออโต้สองชั้นนะครับ ผมแล้วก็คลิปออนกันแดดอีกห้าสีนะครับ ผมห้ามพลาดเลยลูกค้าสนใจแว่นรุ่นนี้นะ กดจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าหรือพิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมดูเช็คดูราคาโปรโมชั่นตรงตะกร้าสีเหลือง กดจิ้มตรงตะกร้าสีเหลือง จะเห็นราคาและโปรโมชั่นนะครับผมร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านให้บริการนะครับ ตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับรอรับได้เลยครับ